मैं हूँ घटोत्कच, मैं दुनिया में सबसे निराला। मैं हूँ घटोत्कच, मुझको मेरी मैया ने पाला। धरती हिले अंबर हिले, उठे जो मेरा गदा। मैं हूँ घटोत्कच, मैं दुनिया में सबसे निराला।
การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์มีหลายลักษณะ เช่น ผู้ปกครองมาส่ง เดินทางโดยรถประจำทาง เดินทางมาด้วยการเดินเท้า การขี่รถจักรยาน และที่สำคัญคือการเดินทางมาโดยรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นที่นิยมมากของนักเรียน ปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์เดินทางมาโรงเรียนด้วยรถจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส่งผลทำให้มีรถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้น จึงจำเป็นต้องมีการจัดระบบรถจักรยานยนต์ของนักเรียน ซึ่งในการจัดระบบรถจักรยานยนต์ของนักเรียนนั้น เป็นการทำที่ลำบากมาก เนื่องจากมีจำนวนมากและเพิ่มขึ้นทุกวัน ด้วยเหตุนี้ทางกลุ่มสายสัมพันธ์เล็งเห็นว่า ถ้ามีการจัดระบบรถจักรยานยนต์แบบเดิมๆ โดยการทำบัญชี การทำข้อมูลบนแผ่นกระดาษ คงจะไม่เหมาะสม ทางกลุ่มจึงได้จัดทำระบบฐานข้อมูลรถจักรยานยนต์นักเรียนโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ขึ้น เพื่อทำให้การดำเนินงานในการจัดระบบฐานข้อมูลง่ายขึ้น อิงรถใครทำไมมาจอดเกะกะอย่างนี้
ก็ไม่รู้สิจิมสงสัยต้องไปดูในบัญชีทะเบียนรถ
ทางยังครับผมทาง
อิงทำอะไรวะ
หาทะเบียนรถว่ะ
เฮ้ยทำไมแกบ้านนอกจังเลยวะ เดี๋ยวนี้นะเขามีฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์แล้ววะ เป็นฐานข้อมูลทะเบียนรถนะ
ยังไงวะ
อิงมาดูสิ นี่ไงข้อมูลรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาทำเป็นระบบฐานข้อมูลรถจักรยานยนต์นะ
อะไรนะ
ค้นหาก็ง่ายด้วยทะเบียนรถจักรยานยนต์นะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ตลอดเวลาเลย นี่ไงคันเมื่อกี้รถที่เราถามว่ารถใครนะ
หาได้ทุกคันเลยเหรอ
อืม ใช่แล้ว
สามารถแก้ไขได้ไหม
ได้ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยนะ
ระบบฐานข้อมูลรถจักรยานยนต์ เป็นโปรแกรมที่เก็บข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีการกรอกข้อมูล การค้นหาข้อมูล การรายงานผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เวลามาก ระบบฐานข้อมูลนี้ได้มีการออกแบบการค้นหาข้อมูลดังนี้คือ หนึ่ง ค้นหาและรายงานผลโดยการกรอกชื่อนักเรียน สอง ค้นหาและรายงานผลโดยการกรอกเลขประจำตัวนักเรียน สาม ค้นหาและรายงานผลโดยการกรอกทะเบียนรถ สี่ ค้นหาและรายงานผลโดยการกรอกระดับชั้นเรียน ห้า ค้นหาและรายงานผลโดยการกรอกข้อมูลทั้งหมด ซึ่งสะดวกสำหรับการจัดระบบรถจักรยานยนต์ของนักเรียน ที่ให้ข้อมูลชัดเจนถูกต้องและรวดเร็ว